คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับกดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการคิดนะครับคำนวณบวกสูตรตัวเลขนะครับเด็ดๆแม่นๆนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องนะครับก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับเม็ดเดียวได้อยู่ที่ศูนย์นะครับมาศูนย์สามนะครับสำหรับข้อสอบรัฐบาลไทยก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับที่มีความโชคดีคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากชมสูตรมังกรทองแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะตรงอกตรงใจ เอฟ ซี มิตรรักหรือเปล่านะครับก็ไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผมครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ สูตรเจาะเม็ดเดียวเน้นๆนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักนะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับเม็ดเดียวแอดคิมเจาะได้อยู่นะครับได้อยู่ที่ศูนย์นะครับเจาะเข้าศูนย์สามล่าสุดนะครับลาวพัฒนาก็ได้ศูนย์นะครับเข้าศูนย์เก้าก็ยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรักที่มีความโชคดีนะครับแอดก็บวกสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับของรัฐบาลไทยนะครับก็มาสรุปข้อสอบนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับตั้งแต่สิบเจ็ดมกราคมนะครับจนถึงหนึ่งกรกฎาคมนะครับก็เดินทางมาสิบสองครั้งแล้วสิบสองครั้งนะครับผมเข้าเก้าพลาดสามเข้าหน้าเข้าหลังก็ถือว่าเข้านะครับก็ถือว่าเข้ามากกว่าหลุดล่าสุดนะครับข้อสอบออกสาม สี่ สาม สี่ สี่ สาม สี่ ห้า ศูนย์ สามข้างบนห้าศูนย์สามนะครับข้างล่างแปดเก้า งวดนี้นะครับแอดคิมได้ศูนย์เม็ดเดียวนะครับเจาะเข้าศูนย์สามนะครับก็ยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดี นะครับก็ไม่พลาดนะครับก็ยินดีด้วยนะครับคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรมังกรทองนะครับแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับเป็นสูตรตารางวันนะครับเป็นสูตรตารางวันมังกรทอง แอดก็มีสามสูตรนะครับในการบวกลบมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดี ใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนา นะครับสำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขกำลังวันนะครับก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์ ข้อสอบออกวันไหนแอดคำนวณให้วันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับ ก็จะมาสรุปย่อยดูนะครับผมสำหรับข้อสอบลาวพัฒนาล่าสุดนะครับแอดจับได้ศูนย์เม็ดเดียวนะครับมานะครับศูนย์หกแอดกลับให้ศูนย์เก้าด้วย นะครับก็ยินดีด้วยนะครับ เก็บแตกสามตัวนะครับศูนย์หกห้านะครับ นะครับแนวทางศูนย์หกห้ามาศูนย์หกสี่นะครับสำหรับชุดวินของเรานะครับ ก็จะมาสรุปย่อนะครับสำหรับข้อสอบวันรัฐบาลไทยนะครับออกวันที่หนึ่งนะครับตรงกับวันจันทร์นะครับมานะครับผมซีพี่น้องเลขศูนย์ เลขเก้าก็มานะครับเลขหัวตารางนะครับเก้าแปด เก้าก็มาศูนย์ก็มาห้าก็มานะครับก็ถือว่ามาเยอะอยู่นะครับแอคคิมจับได้ศูนย์กับหนึ่งเลขผสมนะครับเจาะเข้าศูนย์สาม นะครับ สำหรับนะครับต่อไปก็จะเป็นวันพุธนะครับที่สิบหกนะจะมีเลขสี่เลข วัน วันอังคารโทษทีนะครับมีเลขสามเลขสี่เลขหนึ่งเลขห้าเลขเจ็ด เก้ากับศูนย์คือเลขส่วนเกินนะครับสามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกัน แอดก็จะคัดลงชุดวินในตารางนะครับหกตัวนะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบชอบชุดวินนะครับอันนี้เม็ดเดียวเนาะสูตรเจาะหนึ่งตัวเน้นๆ ก็จะมีเลขศูนย์นะครับเลขสาม สี่ แปด ห้าแล้วก็เก้านะครับสำหรับพี่น้องที่จะจับวินนะครับ สำหรับเม็ดเดียวนะครับผมจริงๆพี่น้องเสียวแวบๆนะครับชอบค่อยตามสายวิ่งสายลูดเม็ดเดียว นะครับเน้นวิ่งนะครับผมที่พี่น้อง ไม่เน้นลูด เน้นวิ่งนะครับอยู่ที่เก้า นะครับสายวิ่งสายลูดลูดวิ่งเก้านะครับไม่ลูดนะครับรูปคะแนนไม่เต็ม นะครับสำหรับเก้านะครับแอดจะเจาะให้นะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับก็จะลากยาวมาเลยก็จะมีศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้า นะครับสำหรับ ตัวเด่นเม็ดเดียวนะครับงวดที่แล้วเข้าศูนย์สามนะครับ สำหรับตัวจี๊ดนะครับก็ระวังเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ด้วยเก้าหนึ่งนะครับเก้าสอง เก้าแปดนะครับแล้วก็เก้าเจ็ดนะครับเก้าเก้าก็ระวังนะครับสำหรับสายเบิ้ล ตามนี้นะครับสำหรับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆงวดที่แล้วติ๊กเข้าด้วยนะครับสามศูนย์ศูนย์สาม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะให้จับคู่ในตารางได้เลยนะครับก็มีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับสำหรับชุดวินในตารางนะครับถ้าไม่ชื่นชอบตัวที่แอดคัดมาให้ครับ สำหรับสูตรเจาะสามตัวนะครับก็จะมีอยู่ที่ห้า แปด เก้า หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ หก เก้า นะครับแล้วก็สาม เก้า ห้า นะครับแปด เก้า สอง ห้า แปด สาม นะครับห้า แปด สาม สาม แปด ห้า นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ ศูนย์อ่า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แปด สองนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางสูตรเจาะสามตัวเน้นๆนะครับก็คัดออกมาได้ประมาณนี้ นะครับสำหรับใครไม่ชอบเก้านะครับตัวรองก็ไปคัดดูนะครับแอดทีมให้รองอยู่ที่แปดนะครับเด่นแปดกับเก้านะครับถ้าใครที่ อยากจะดูชุดเจาะสองตัวนะครับสำหรับแปดแอดคิมจะให้แค่สาม สามตัวนะครับแปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม นะครับถ้าใครอยากได้เยอะกว่านี้เข้าไปดูในกลุ่มนะครับชื่นชอบแปดนะครับเข้าไปดูทางหน้าบ้านเนาะเข้าไปดูทางสูตรเจาะสองตัวนะครับแอดลงไว้ให้แล้ว สำหรับเบิ้ลนะครับก็ระวังเก้าเก้า แปดแปด นะครับกลับหัวด้วยนะครับเก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับประมาณนี้สามตัวนะครับสำหรับสายเบิ้ล โอเคนะครับสำหรับสูตรเจาะนะครับผมเม็ดเดียวเน้นๆงวดที่แล้วเข้าศูนย์สาม เต็มเบลนะครับก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี นะครับเข้าใหม่ชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยเอามานำเสนอในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับ เอฟ ซี น้องจะได้ข้อสอบเลขวิ่งนะครับชอบวิ่งล่างล่างอย่างเดียวนะครับชอบเลขวิ่งบนคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดก็จะไปค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับอันนี้คือตัวรองนะครับผม รองแปดครับผม